สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องสมต้นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
君の虜になって
วันวันนี้เราจะไปกินของแปลกเราไปดูที่ว่าปาท่องโก๋กินกับอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวไปชมกันเลย
Wow.
เราต้องไปหาวัตถุดิบก่อน ไป
อืมจังเลย
ร้อนครับต้องใส่หมวกร้อนร้อน
ไก่ข้าวเหนียวไหม
เอา
เอากี่บาท
เอาสักห่อหนึ่งพอครับ ก็เลือกไก่ไง อันนี้ได้ส้มตำแล้วนะครับทุกคน
Wow.
ไปไหมอ่ะบาท อ่า เจ็ดสิบบาทค่ะ ค่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ใจนะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ เออทุกคนครับตอนนี้ผิดผิดแผนนิดหน่อยครับ เพราะว่า ไอ้ปาท่องโก๋มันไม่ขายครับ เสียใจไหม
ไม่
ไม่เอา ตอนนี้มาซื้อขนมปัง สังขยาก่อนนะครับ
เราว่า เหมือนกับไก่แหละวันนั้นไก่ก็มาจากหาดใหญ่เหรอ สงสัยมาเขาทำใส่รถแล้วเดี๋ยวเขามาให้แบบเนี้ยนะว่า เออยี่สิบห้าค่ะขอบ ขอบคุณค่ะ
คนวาดขยะ
บ้านใครไม่รู้ ใช้อะไรมั่ง จานจานสองอย่างวะ
ใช่ได้ ไป ไปเลย
ไอ้นั้นอะ
ไป
เอ่อใส่สังขยา
หาดูดิ
ไม่หรือว่าเอา
นี่ไงมีอยู่เนี่ยเล็ก
อ๋อ โอเค
ๆใช่
ไม่ใช่บ้านตัวเองอะเนาะ ต้องกิน ไอ้หนูกินช้อนสั้น ไป
ขนมปังสังขยากับส้มตำข้าวเหนียวครับ
Wow.
สวัสดีไปแล้ว
ซื้อมาตั้งโกครับทุกคนแต่ว่า มันไม่ขาย ซึ่งไม่รู้ทำไมวันวันที่ต้องการมันไม่ขาย วันที่ไม่ต้องการมันขายครับทุกคน
ก็เลยไปซื้อขนมปังสังขยามาแทน
เราได้ ส้มตำ
ส้มตำ ไก่ย่าง
ว่ามันจะเข้ากันไหม
ข้าวเหนียว
<laughs>
มาลองกินกันเลยดีกว่า
ลองกินกันดูทุกคน
กินด้วยกันคำเดียวอ่ะ
ใช่กินด้วยกันคนเดียวแหละ คิดว่าไงอ่ะ
ก็เอาช้อนขึ้นมาดิ
เนี่ย
Wow.
แล้วก็ส้อมมาเคี่ยตัก โอ้ย
ไม่ได้ <laughs> เนี่ย
โอ้ ย บันเทิงอะไรนี้
อืม อร่อย
อืม
รสชาติเป็นจังได
มันเหมือนกินของเน่าของหวานปนกัน
ไม่ได้เลยเหรอ
เอาล่ะ
ลองดูปะ
ไม่อร่อยเลยอย่าทำอย่าหาทำ
อืม อร่อย
สรรหา
กินไก่ดีกว่า นี่ ไก่จิ้มสังขยาครับ
มันจะกินด้วยกันยังไง
ไม่รู้
อืม อร่อย
ไม่เข้าเลย
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
อืม
ทำไม
ไม่ได้ ไก่กับไอ้นี่ไม่เข้ากันทุกคน
อย่าหาทำนะทุกคน ไม่ได้เลยอืมข้าวเหนียวกับนางอย่างน่าจะเข้า
นี่ต้องบอกก่อนผมล้างมือแล้วนะครับ
ขำน้อยจ้ะ
เขาก็ชิมไง
เหรอไหม
อืม
ก็คือกินด้วยกันไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
กินไก่เล่นกันไหม
กินให้เป็นอย่างๆไปเนาะ
มันไม่ได้อะ มันไม่เข้ากันเลย
ขนมปังกับน้ำส้มตำ มาดูกัน
ลองมาลองมา ทำทำเลย
มัน มันเหมือนกินแทนข้าวเหนียวปะมันมันจืดไง
อืมได้อยู่ได้อยู่
แต่ถ้ากินกับมะละกอคือไม่ได้ กินไก่ดีกว่า พูดอะไรกัน
กินดีกว่า คนเหนื่อยฮะคนหิว คนเหนื่อย
โอเคสรุปผล
ไอ้นี้อ่า อะไรอ่ะขนมปังกับน้ำปลาร้ากินได้ครับทุกคนมันแทนข้าวเหนียวได้
Wow.
แต่ว่า
แต่ ว่าถ้าเอามากินกับ
เป็นมะละกอส้มตำ
เส้นมะละกอไม่เข้ากัน
จืด ไม่เลย
ส่วนอันนี้ข้าวเหนียวกับอันนี้ สังขยาข้าวเหนียวครับกินได้ครับมันเหมือน
Wow.
ขนมปัง
ขนมปัง
เป็นอะไรก่อน เดี๋ยววันนี้
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ รับชมตั้งแต่แรกนะครับ
แล้วก็อย่าไปหาทำหากิน อันนี้เอามาทำคอนเทนต์เฉยๆ โอเค
ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย